มากราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมา test เกี่ยวกับทะลวงธาตุกับธาตุปกติดูนะครับผมเดี๋ยวพี่จะใช้การทดสอบเนี่ยโดยการเป็นแค่เพิ่ม SP นะครับในห้องแล้วก็คะแนนเป็นแค่ 2.25 นะครับใช้ดูรันดัลแล้วก็เดี๋ยวจะเลือกของเควินมาที่เป็นทะลวงธาตุและ damage ธาตุนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองกันดูนะครับแล้วก็ไม่เอาอะไรไปเลยนะครับของดูรันดัลจะใช้อันที่เป็นดวงดาวนะครับผมถ้าไม่ตายแรง ครับเดี๋ยวรอ setting นิดนึงก็แล้วกันนะครับ ไหนดูซิออกไหม ถ้าออกคลิปนี้ก็จะจบเร็ว ไม่ออกก็ซวยเลย มาครั้งนี้ก็จะเป็นเสียหายธาตุ 30% นะครับผม ไปลองกันดูนะครับ ตัวแรกมันอาชาร์จไปเลย
星の怒りよ、牽制せよ。
นับท่าถีบเลยก็ได้นะครับ
この一撃は星を
มาดูกันนะครับ รอบนี้จะเป็นของทะลวงธาตุนะครับ
星の怒りよ、牽制せよ。
มาดูตอนถีบเลยก็ได้นะครับ
この一撃は星。
นะครับจากบทสรุปนะฮะก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะครับว่า ใช้การทะลวงธาตุเบื้องต้นเนี่ยครับยังไงก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับผม damage ก็ค่อนข้างห่างอยู่นะ28 เลยนะ28 เลยนะครับก็ ER นะครับที่พี่แนะนำนะครับยังไงก็ตามนะครับหยิบทะลวงธาตุมาก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผมที่เหลือก็เดี๋ยวไปเพิ่มจาก category อื่นจาก damage ธาตุต่างๆต่อได้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็จบไปสำหรับคลิปสั้นๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ